สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวที่ผมเพาะพันธุ์เองและที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะครับผมประมาณสัก 10 กว่าตัว เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่ามีอะไรเจ๋งๆ เด็ดๆบ้าง อันนี้คือความชอบส่วนบุคคลของผมเองนะไม่เกี่ยวกับยีนโหดยีนไม่โหด แต่บางตัวก็ยีนโหดแหละแต่ว่าคือชื่นชอบในความสวยของงูตัวนั้นๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวไหนบ้างที่ผมชื่นชอบ เริ่มต้นจากตัวแรกเลยนะครับผม อันนี้ชื่นชอบส่วนบุคคลเพราะว่า pattern แบบดีมากตัวนี้ลายแตกยิบสีดีนะครับผม ตัวนี้เป็น Pastel Yellow Belly Dreamsicle นะครับผม Dreamsicle คือ Lavender Albino Pied อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ จะสังเกตได้ว่า pattern แบบมีความลงตัวมากๆ แล้วก็สีส้มแบบจี๊ดมากเลยจริงๆ ตัวนี้นะ นี่นะ YB ก็จะเป็นแตกตรงขอบๆนี้นะเพราะปกติ Dreamsicle ลายมันจะค่อนข้างเป็นระเบียบมากกว่านี้นะครับผมส่วนพาเซลก็ดูจากหัวที่เหลืองนะครับ ตัวส้มแต่สังเกตหัวมันจะเป็นสีเหลืองแบบสะท้อนแสงขึ้นมานะฮะอันนี้ก็คือเป็นตัวแรกที่แบบชื่นชอบนะฮะตัวนี้คิดว่าส่วนตัวเป็น Lavender Albino นะครับผม แล้วก็ Blade 66% Het Pied นะครับ จะเป็นคอกเดียวกับ Dreamsicle ตัวตะกี้ อันนี้ก็ชื่นชอบมาก ผมชอบงูที่เป็นสีเหลืองขาว แล้วก็เป็นลาย banded แบบนี้นะฮะ อันนี้ชื่นชอบเป็นพิเศษส่วนตัว แต่จริงๆที่ลงขายไว้มันจะเป็น YB หรือ Blade นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็น Blade นะครับผม นี่ อันนี้ก็คือเป็นเหมือน Lavender Blade 66% Het Pied เป็นตัวผู้นะฮะตัวนี้ ตัวต่อไปตัวนี้จะเป็นยีนที่ผมชื่นชอบอีกยีนหนึ่งนะครับผม คือบางคนอาจจะไม่ชอบแหละ แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้สวยในแบบส่วนตัวผมถ้าแบบไม่เราไม่ anti ยีนนะ คือตัวนี้จะเป็น Pastel Spider Freeway นะครับผมก็คือ Bumblebee Freeway นั่นแหละ นะครับผมแล้วก็มี Enchi ด้วย Bumblebee Enchi Freeway นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะมีลงขายอยู่แต่อันนี้คือผมชื่นชอบส่วนบุคคล เพราะว่าด้วยความที่แบบถ้าเอาความสวยแบบไม่ anti ยีนนะ ผมว่าตัวนี้เป็นสวยที่ลงตัวมากๆ เพราะว่ามีสีเหลืองกับสีดำที่ตัดกันแบบชัดเจนและลายหน้ามันคมมาก แล้วก็ด้วยความที่มี Enchi ด้วยทำให้ลายมันบีบออกแตกออกจากกันนะครับผมแล้วก็บัชขึ้นแทนที่ตรงที่มันจะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็คือเลยกลายเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชื่นชอบนี่ลองดูเฟรมข้างลำตัวเนี่ยเหลืองส้มแบบสวยจริงๆ ตัวนี้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ชื่นชอบในลายนะครับผมในลายความลงตัวของลายมัน ตัวนี้เป็น GHI Yellow Belly Pied ตัวผู้นะครับนี่อันนี้ก็สวยมากคือ YB ชัด เพราะว่า GHI Pied ปกติลายมันจะมีความเห็นชัดมากกว่านี้ และสีส้มจะไม่มีทางส้มได้ขนาดนี้เช่นกัน อันนี้ก็จะเป็น pattern สับหว่างที่ลงตัวมากๆ ก็คือมี ขาวแซมขึ้นมานะครับผมแล้วก็ตัดกับสีดำแล้วตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็น ในลาย breed มันมี blackhead ด้วยนะ แต่ผมก็งงๆอยู่เหมือนกันนะหัวมันดำดำดำมากเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวผู้ แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้ เกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากเหมือนกันในงูบอลที่มีลักษณะเป็นสีดำตัดกับสีทองนะครับผมซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของสายดำเข้ากับแชมเปญนะฮะซึ่งตัวนี้เป็นตัวเมียตัวนี้จะเป็นแชมเปญ Super GHI Possible Enchi Yellow Belly นะครับผมแต่ยืนพื้นคือ Super GHI Champagne แล้วกัน อันนี้ก็จะมี เหมือนเป็นแต้มสี metallic เทาๆตรงหางด้วย เป็นสีดำตัดกับสีทองเหมือนแบบโลโก้ฟาร์มผมเลย อันนี้ก็เลยเป็นสีที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษเลย ตัวนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวที่ชื่นชอบมากๆนะครับผม Blackhead Orange Dream Enchi 100% Het Clown เป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้ชัดมากนี่ Blackhead OD Enchi นะครับผมดูลายข้างตัว Blackhead ชัดมากๆ ตัวนี้หัวสวยมาก ตัวนี้ก็เกิดมาจากพ่อไอตัว Blackhead Enchi Phantom Disco Cloud นะครับผม อันนี้เป็นพ่อตัวนั้น ซึ่งตัวพ่อมันสวย มันก็ถ่ายรูปมาที่เป็น Blackhead ที่เป็นคุณภาพที่ดี อันนี้มันเป็น Blackhead ที่เป็นสายของ JKR นั่นแหละ พี่โอมซื้อจาก JKR มาอีกทีหนึ่ง นะครับผม นี่ก็ทำได้มาเป็นตัวนี้ก็สวยมากๆ เอาใจสาย pied กันบ้างนะตัวนี้นะครับผมสีดีมากตัวนี้เป็น Banana Enchi Yellow Belly Pied นะครับผมเป็นตัวเมียด้วย มันเกิดจากตัวเมียที่เป็น Banana นะครับ แล้วก็ได้ตัวเมียนั่นแหละ ก็ไม่มีอะไร นี่ที่เจ๋งก็คือมันเป็นตัวเมีย Banana Enchi Yellow Belly Pied อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่ breed ได้เองแล้วแบบชื่นชอบมากๆคือส่วนตัวผมชอบ pied ที่เป็น medium white หรือ low white นะครับผม ก็เลยชอบตัวนี้เป็นพิเศษลายมันสวยดี แล้วก็สีแบบเด้งนีออนเลย แล้วก็แถมยังไม่พอมีอีโมจิอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นหน้า ฮาโลวีนนะครับเป็นหน้ายิ้ม นี่เป็นตาใหญ่ๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะฮะ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นคอกเดียวกัน ตัวนี้ก็จะดุหน่อย ลองเทียบอันนี้เข้าคาบอยู่ด้วยนะ อันนี้จะเป็น Blackhead Banana Enchi YB Pied นะครับผมเป็นตัวผู้แต่จะเป็น Female Maker นะครับผม ก็คือตัวผู้ตัวนี้สามารถจ่ายลูกได้ทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ อันนี้ก็ blackhead ชัดเจน พอเวลามันมี blackhead ปุ๊บหัวมันจะดำเลยเห็นไหมเนี่ยหัวมันจะติดเป็นเขม่าดำขึ้นมา นี่ แล้วก็ลายดูสีนะครับ เห็นไหมจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะมีความดำมากกว่าเยอะ เลย ส่วน YB ก็จริงๆ ถ้าลอกคราบมาก็จะสวยกว่านี้อีก เพราะว่าข้างตัวนี้จะส้มเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าคราบอยู่เสียดายมาก มาถึงตัวต่อไปเซตเฮงอันนี้เป็นตัวนี้ทำเองนะครับผมเป็น Pastel Cinnamon Lesser Poso ตัวนี้เมืองนอกก็ยังทำกันได้ไม่เยอะเลยนะเป็นความภาคภูมิใจส่วนบุคคล นะฮะที่ทำได้ตัวนี้ เกิดจากตัวพ่อเป็น Het กับแม่เป็น Het ด้วยนะครับผมและได้ Poso เต็มมา3ตัว โอ้เฮงปานนั้น อันนี้คือแถมให้ดูเล่นๆจะเป็นครอกเดียวกันตอนนี้สีเริ่มเห็นชัด มากขึ้นละ ตัวนี้ไปแล้ว นะครับของลูกค้า ตัวนี้ตอนนี้สีดีขึ้นนะครับผมเป็น Super Pastel Lesser Poso นะครับผม จะเป็น Paradox ด้วยจะเป็น Paradox สีเข้มๆขึ้นมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงข้างหลังตรงนี้แล้วก็ตรงข้างๆลำตัวจะมีตัดสีดำบ้างเล็กน้อย ก็ตัวจริงก็รู้สึกเหลืองเข้มกว่าตอนเด็กๆตอนเกิดใหม่ผมนึกว่าเป็นเบลนะตกใจ อันนี้เป็น อีก2ตัวถ่ายพร้อมกันเลยที่ชื่นชอบนะครับผมเป็น หนุ่มเหนือกับสาวเหนือนะฮะ หนุ่มเหนือกับสาวเหนือทั้งคู่อันนี้คือ มีลูกค้ามีคนเอาไปแล้วนะครับผม จะไปเป็นหนุ่มเชียงใหม่นะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งจะไปเป็นสาวเชียงใหม่ตัวหนุ่มเชียงใหม่ก่อนแล้วกัน หนุ่มเชียงใหม่ตัวนี้นะฮะเป็นตัวผู้ตัวนี้เป็น Blackhead Disco หรือ Fire Cloud นะครับผมไม่แน่ใจเป็นอะไรแต่สวยมากชอบมากนะครับผม ตัวนี้ แบ่งกับพี่โอมไปนะครับผม นี่ แต่ชอบมากเลยลายแบบดุดันเข้มนะครับผม นี่เป็น Blackhead ที่ชัดเจนมากๆนะครับผม ส่วนตัวต่อไปตัวนี้จะเป็น Blackhead Phantom หรือ Fire Enchi Cloud นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับผมตัวนี้สวยมากตัวนี้ไปเป็นสาวเหนือนะฮะนี่ตัวนี้ก็ไปเชียงใหม่เหมือนกันหัวสวยมากนะครับเป็น ลูกศรไปเลยนี่ นะครับผมเป็นขีดข้างแก้ม ตัวนี้เป็นตัวเมียที่ชื่นชอบมากๆในปีนี้ที่ทำได้นะครับสวยลงตัวมากตัวนี้เหมือนพ่อมันตอนเด็กๆเป๊ะเลยนะฮะเหมือนแบบเหมือนก๊อปปี้กันมาเลยตัวเนี้ย เป็นความภาคภูมิใจที่ทำได้นี่ มาถึงตัวต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นครอกเดียวกันอันนี้เป็น Enchi Phantom Disco Fire Cloud นะครับผม Enchi Phantom Disco Fire Cloud ตัวนี้จะเป็นตัวเมียแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย คล้ายกันมากๆแล้วมันจะเป็นตัวผู้นะครับผม สองตัวนี้ก็ ยังมีขายอยู่ในเว็บนะ แต่เป็นตัวที่ผมชื่นชอบตัวที่หยิบมาใหม่เนี่ยจะเป็นตัวผู้เอามาให้ดูหน้าตาคล้ายกันมากๆโคตรเหมือนกันเลย นะ คือตัวผู้จะเหลืองกว่าตัวเมียแต่ตัวเมียจะ ลายกับบัตรจะเยอะกว่านะครับแต่ส่วนตัวถ้าเอาว่าสวยกว่าก็คิดว่าตัวผู้น่าจะรู้สึกว่าผมรู้สึกสวยกว่า นะ สีดีกว่าเนียนกว่านะครับหัวมันน่ารักด้วย นะ มาถึงตัวต่อไปตัวนี้ตอนแรกไม่น่ามั่นใจว่ามี blackhead หรือเปล่า ตอนนี้รู้สึกมั่นใจขึ้นมาเยอะมากๆนะแล้วก็ถามเมืองนอกด้วย ทุกคนก็เห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็น blackhead นะครับผมไม่ใช่ phantom ตัวนี้สรุปว่ามันจะเป็น blackhead Disco Fire Clown นะครับผม แล้วก็ Post Phantom ไปแล้วกัน ใช่ ไม่แน่ใจว่าจะมี Phantom อีกหรือเปล่า ตัวนี้จะเป็น Disco Fire Clown หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Inferno Clown นะครับผม มี Blackhead ด้วย วิธีการดู Blackhead นะครับผมก็คือ อันนี้ผมสังเกตส่วนตัวจะมี ลายข้างแก้ม Blackhead ที่อยู่ใน Clown Combo ทุกตัวจะมีลายข้างแก้มหรือว่าข้างหัวแบบนี้นะครับ เป็นลายที่เป็นสีดำแล้วก็จะเป็นคู่แบบนี้ ทุกตัวจะมีหมด ผมสังเกตแล้วทุกตัวไม่ว่าจะอยู่ใน combo ไหน จะมีมากมีน้อยชัดมากชัดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะมี 2 จุดแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Blackhead และอีกอย่างหนึ่งเปลือกตานะฮะนี่ดูกันไปถึงเปลือกตา เปลือกตาของ Blackhead นะครับผมจะมีความแบบรู้สึกว่าดำแล้วก็จะเป็นความแบบ แววตามันจะดูไม่เหมือนกับงูปกตินะครับผมมันจะมีความดุแบบบอกไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้ต้องลองสังเกตกันเองนะ อันนี้เท่าที่ผมสังเกตส่วนตัว มันจะมีความวาวแบบ พูดไม่ถูก ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ อันนี้แต่ว่าผมรู้ว่าผมเห็นงูมาเยอะด้วยแหละว่าตามันไม่เหมือนงูปกตินะ ตัวนี้ก็เลยมั่นใจแล้วว่าเป็น Blackhead Disco Fire Clown ตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะฮะซึ่งก็เก็บไว้ แล้วก็ อันนี้ก็คอกเดียวกันอีกทีหนึ่งก็จะดำๆขึ้นมานะ อันนี้ก็อีกหนึ่งตัวที่ชื่นชอบ สรุปแม่งชอบคอกนี้หมดเลย อันนี้เป็นBlackhead Phantom Clown นะครับผม Possible Disco Fire นะ ไม่แน่ใจว่ามี Disco หรือ Fire หรือเปล่า แต่ที่แน่ ๆ เป็น Blackhead Phantom แล้ว เพราะถ้า Blackhead Phantom เนี่ยลายมันจะออกไปทางคล้ายๆ พวกไอ Onyx อะไรพวกเนี้ย นะ ไม่ใช่ผับนะ Onyx เป็นชื่อม็อบงู นี่ นะครับ ก็เป็น ความสวยงามที่แตกต่างกันในคอกนะครับผม อันนี้แหละเสน่ห์ของงูบอลไพทอน นะ เป็นแต่ละตัวจะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกัน มีตัวเดียวในโลกนะ ก็เป็นวาไรตี้กันไป สุดท้ายนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกชื่นชอบมากที่สุดในปีนี้นะครับผม และตอนนี้ก็ยังออกไม่หมดนะครับผม เดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปใหม่ให้ดูอีกทีนึงว่าตัวที่ชื่นชอบที่สุดตอนจบปีมันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้คือแบบมีบางตัวมันขายไปแล้ว ผมก็เลยรีบเอามาทำก่อน เดี๋ยวมันจะถูกส่งไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก และถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมลองไปดูอัปเดตหน้าเว็บใหม่ เว็บ Reality Ball Python กันได้เลยนะครับ มีอัปเดตกันเรื่อยๆ แทบทุกวันเลยนะครับในช่วงนี้ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ